ขนมาลดราคาแต่ถ้าเป็นคนท้องกินฟรีค่ะหมอนทองหรือเปล่าไหนดูซิ
โอ้ดีเลย อืม
ต่อแถวยาวเป็น500 เมตรอะเยอะจริงๆขายถูกมากเขาว่า เอามาจากลงในดำนะคะตั้งอยู่สี่แยกลุงอุ้ยมุ่งหน้า LG อยู่ที่หมู่ 5 ปลวกแดงระยองนะคะทุเรียนเหลือลูกละ49 บาท ถูกมากแล้วเลือกได้ตามใจชอบไม่จำกัดนะคะบางที่เขาลดราคาแต่เขาจำกัดคนละลูก2ลูกอันนี้เอาเลยเต็มที่คนก็มาโกยสิคะเปิดไม่ถึง2
อืม
ชั่วโมงปรากฏหมดเกลี้ยง โอ้ยโกยเถอะโยมสอบถามคุณอภิชยาพรพรหมเนตรอายุ 40 แม่ค้าขายทุเรียนบอกเป็นเดือนเกิดของเธอกับผัวเนาะเกิด 1 กรกฎาคมส่วนคุณทรงศักดิ์จันค้ายอายุ 45 สามีเกิด 13 กรกฎาคมใกล้กันพอดี
อืม
ก็เลยจัดโปรโมชั่น ในพื้นที่ปลวกแดงกินได้ราคาถูกมีด้วยกัน 10 ตัน
อืม
แล้วก็จะมีมากกว่านั้นด้วยนะคะใครสนใจก็ลองแบบไปแถวในพื้นที่หน่อยที่เมื่อกี้บอกไปนะคะเป็นลงในดามตั้งอยู่เส้นสี่แยกลุงอุ้ยนะคะเธอบอกว่าสำหรับ100 คนสุดท้ายจะขายทุเรียนให้3 ลูกร้อยเลยนะคะแต่หมดไปแล้วนี่นอกจากนี้ยังโครงการ on tour ขายทุเรียนราคาถูกตามจังหวัดต่างๆด้วยไปตามรายละเอียดกันดูนะคะที่ทุเรียนหมอนทองผลไม้ออนไลน์ by นายดำอันนี้ชื่อ Facebook นะ
ครับ
ย้ำอีกรอบทุเรียนหมอนทองผลไม้ออนไลน์ by นายดำค่ะ
ครับผมเรายังทุเรียนครับคุณผู้ชมครับเพราะว่าจริงๆช่วงสัปดาห์นี้เป็นวันหยุดยาวหลายจังหวัดเขาก็จะมีงานต่างๆนะรวมทั้งที่โคราชครับปากช่องเขามีงานนี้ฮะคุณผู้ชมครับผมการจัดกินบุฟเฟ่ทุเรียนแล้วก็ผลไม้หลายคนอยากไปงานมีถึงวันอาทิตย์นี้นะแต่ที่จะพาไปดูต่อไปนี้เป็นการแข่งขันกินทุเรียนในงานเทศกาลทุเรียนปากช่องฮะไปดูสิครับว่าใครเป็นผู้ชนะ
ค่ะ โอ้โห ค่ะ
ยังไม่บอกแล้วกันคุณผู้ชมลองทายซิว่าใครเป็นผู้ชนะ3คนนี้นะฮะคุณผู้ชมฮะสำหรับการแข่งขันกินทุเรียนนะฮะแต่เขาตัดสินนะฮะเกณฑ์มาแปลกฮะคือปกติเวทีอื่นเขาจะตัดสินว่า
ค่ะ
ใครกินเยอะที่สุด
นั่นน่ะสิ
แต่เวทีนี้ตัดสินจากเสียงปรบมือของนักท่องเที่ยว
อ๋อเหรอ
นี่ใช้วิธีเกณฑ์นี้นะฮะ
นี่หน้าเขาถึงไม่รีบกินแบบสุภาพกันนะ
<laughs> ใช่ฮะซึ่งผู้แข่งขันทั้ง3คนก็เนี่ยนะฮะคุณผู้ชมฮะกินไปผมไม่ไหวแล้วอ่ะ <laughs> เนี่ยเริ่มน้ำตาแล้วนะฮะทำเอาคนที่ไปร่วมงานต่างหัวเราะเพราะบางคนทำหน้าทำตาแบบผมไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยปรากฏว่าคนชนะนี่ดูกองเชียร์ฮะคุณผู้ชมฮะบางทีก็เป็นญาติเป็นอะไรเงี้ยแหละก็เชียร์ฮะเพราะว่าวัดจากเสียงโหวตสุดท้ายคนชนะเนี่ยแหละครับผม
คนเล็กสุด
เด็กชายอายุ9ขวบและการชนะของเขาครับได้รางวัลไปกินต่ออีกฮะทุเรียนหมอนทองหนักประมาณ3กิโลกรัมกลับบ้านไปทานกับคนในครอบครัวส่วนที่2กับที่3ก็จะได้ทุเรียนพวงมณีเป็นรางวัลปลอบใจนะครับเป็นการจัดในงานนี้ครับผู้ชมครับงานเทศกาลทุเรียน GI ปากช่องเขาใหญ่นะครับจัดที่ ฟาร์มโชคชัยครับถนนมิตรภาพตำบลหนองน้ำแดงอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาก็เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวนะครับท่องเที่ยวมาเที่ยวชมสวนทุเรียนเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่นะครับก็งานจะจัดขึ้นวันนี้ยังไปได้นะครับแล้วก็พรุ่งนี้อีก1วันด้วยสำหรับคุณผู้ชมที่อยากจะไปเที่ยวเพราะว่าในงานนอกจากมีทุเรียนแล้วนะคุณผู้ชมเขามีกิจกรรมนี้ สายทุเรียนคุณต้องชอบแน่นอนบุฟเฟ่ทุเรียนและผลไม้399 บาทแล้วก็มีทุเรียนที่ปลูกในอำเภอปากช่องนะครับอาทิมีผลไม้อื่นด้วยแหละอาทิพวกอะโวคาโดน้อยนาแก้วมังกรมะม่วงแล้วก็มะละกอให้ไปหาซื้อหาทานกันได้ไม่ทานแบบบุฟเฟ่ก็ได้นะไปเที่ยวแล้วก็ซื้อผลไม้กลับมาอย่างน้อยช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรด้วยนะฮะแล้วก็เป็นกิจกรรมท่องเที่ยวนะฮะในช่วงวันหยุดยาวแบบนี้นะครับ
เหลืองอูมมากเลยเนื้อแน่นนะกรอบนอกนุ่มใน
โอ้ยดูสิคุณผู้ชม
โอ้เนื้อแบบนี้ชอบมากเลย
โอ้ยน่ากิน
กรอบๆบางคนชอบแบบเละๆใช่ไหม
ใช่
แล้วแต่คนชอบเนาะ
นะถามคุณลิแชร์ชอบแบบไหนอ่ะ
ชอบแบบกรอบนอกนุ่มใน
อ๋อ
ข่าวช่อง8ครบเครื่องเคียงข้างครอบคลุม